Thank God it's Sunday.
ไลฟ์มันมัน ฟังแล้วคุ้ม
มีคำถามต่อครับ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
พี่สาวเป็น SLE ไม่ทราบว่าคืออะไรนะ ฉีดวัคซีนได้ไหมคะ ถ้าได้ควรฉีดชนิดไหนดี
อันดับแรก เอส แอล อี เป็นโรคภูมิคุ้มกันต่อต้านตัวเองครับชนิดหนึ่งถ้าพูดภาษาไทยคือโรคพุ่มพวง
อ๋อ
นะครับ คนไข้กลุ่มนี้เนี่ยมักจะต้องได้ยากดภูมินะครับไม่สเตียรอยด์ก็เป็น
อืม
immunosuppressant ชนิดหนึ่งทีนี้เนี่ยคำถามฉีดได้ไหมตอบตรงๆง่ายๆคือถามคุณหมอที่ดูแลประจำครับเขาจะตอบได้ว่าผู้ป่วยรายนี้ฉีดได้หรือเปล่า
อืม
อืม
ที่ที่ผมถามที่ตอบแบบนี้เพราะว่าคุณหมอจะทราบว่าคนไข้รายนี้เนี่ยทานยาอะไรบ้างเช่นมียากดภูมิไหม มียาสเตียรอยด์ระดับสูงไหม
ก็ต้อง detail นิดนึงเนาะ
วิธีการจะบอกว่าเขาฉีดได้ไม่ได้เนี่ยต้องถามว่าวันณวันนี้ หรือในช่วงที่ผ่านมา สองสาม อาทิตย์เนี่ยเขามี active disease ไหม
อืม
โอเค
อ๋อ
โรคเขารุนแรงไหมพูดง่ายๆ
อือฮึ
ถ้าโรคเขารุนแรงคำแนะนำคือตอนนี้ไม่ควรฉีดครับเพราะยังต้องใช้ยาค่อนข้างเยอะ
อือฮึ
โอเค
แต่ถ้าเป็น stable case และใช้ยาอยู่แนะนำให้ปรึกษาแพทย์เจ้าของไข้ก่อนเสมอ
อือฮึ
โอเค
ว่าควรฉีดไหม ส่วนใหญ่คุณหมอแนะนำจะให้ฉีดในกลุ่มที่เป็น stable case แต่ในคนไข้กลุ่มนี้กลุ่มนี้เลยนะครับเฉพาะกลุ่มนี้เลยเนี่ยมักจะมีข้อควรระวังและการปฏิบัติเรื่องยาที่
อือฮึ
อืม
ทานประจำ
อืม
เช่นบางตัวอาจจะต้องมีการหยุดหรือว่ามีการให้นะครับด้วย
อืม
อืม
ซึ่งอันนี้แนะนำว่าให้ปรึกษาแพทย์ประจำตัวครับผมแล้วเมื่อกี้มีคำถามจากทางบ้านที่บอกว่าเอ๊ะถ้าเป็น
โอเค โอเค
เอส แอล อี ลองสแกน คิว อาร์ Code นี้ดูได้ครับก็จะมีบอกเลยว่ายาตัวไหนควรจะต้องหยุดจะต้องทำอะไรบ้าง
อ๋อมีเหรอโอ้โห
ครับอันนี้สแกน คิว อาร์ Code จริงๆอยู่ในเว็บไซต์ของสมาคมรูมาติซึมแห่งประเทศไทยนะครับสามารถเข้าไปดูได้เองได้เลยครับก็ลองดูครับน่าจะได้เพราะว่านี้ก็น่าจะมีสำหรับประชาชนด้วย
เฮ้ย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราขึ้นให้ในโซเชียลเรา
เดี๋ยวเราขึ้นให้
Thank God it's Sunday.
ไลฟ์มันมัน ฟังแล้วคุ้ม